มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เสียงเพลงหายไปเลย <laughs> โอ้โห ตอนนี้มันจะเป็นแบบประมาณนี้เนาะ มาแล้วค่ะ มาแล้ว อ้าย เสียงเพลงหายไป ทำไม จิ๊บมาแล้วขอแชร์ไปก่อนนะจ๊ะ แชร์แล้วจะมาเล่าอะไรให้ฟังนะจ๊ะ ไม่มีประโยชน์เลย สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ คุณน้องหนูมาแล้ว คุณน้องหนูนะคุณน้องสอน มาแล้วสบายดีจ้า โอเคค่ะ กินเงาะเสร็จ
กินง้อมันนะ แล้วก็มือเปื้อน
มือเปื้อนอีก อุ๊ย <laughs> สบายดีจ้า สิบแปดล้านคน มาอย่างรวดเร็วเลย เพลงอะไรเนี่ย เปิดมาไม่มันเลย <laughs> สวัสดีค่ะ น้องชินกร สวัสดีน้องเยาวา สบายดีจ้า
โยอา
โยอาเป็นเพื่อนของหนู น้องหนูนา น้ำขิง สวัสดีค่ะ น้องพรพร น้องพลอยทอง เขาให้ต่อแบบไหนคะรอบนี้ก็เหมือนเดิมนะจ๊ะ น้องพลอย ต่อเหมือนเดิมนะคะ น้องเปิ้ลปองขวัญมาแล้วนะจ๊ะ ใช่น้องเปิ้ลกับน้องออฟไหมคะ น้องออฟพงษ์พัฒน์กับน้องเปิ้ลใช่ไหมคะ <laughs> จะนึกออกแล้วน้องจันชินกร สวัสดีค่ะ โอ้ย น่ารักจังเลย สวัสดีน้องสาคุณศรีด้วยนะจ๊ะ น้องสอน โอเค คนงามมาละเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อ คนรอกระไดเนาะ มากะ มาพบกันทุกวันนะคะน้องติ๊ก พี่จิ๊บส่งเอกสารให้แล้วนะ วันนี้น่าจะถึงพรุ่งนี้นะคะ <laughs> กรุณาเดินออฟด้วยนะคะ <laughs> อ่ะ วันนี้มาด้วยบทเพลงอะไรก็ไม่รู้เพลงมันไม่มันเลยอะ เพลงที่จะเปิดสำหรับ YouTube ใช่ไหมคะ สิบหก ล้านคน สวัสดีค่ะ น้องนี้ เอ่อ น้องนี้เป็นชื่อน้องติ๊กใช่ไหม <laughs> น้องรตีสวัสดีค่ะ เป็นเพลงอะไรก็ไม่รู้ อ่ะ เอาใหม่ Together Forever แล้วกันนะคะ ก็เป็นเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องมีการ เอาขึ้น YouTube เราก็เลยจะต้องหาเพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์เพราะพี่จิ๊บโดนบ่อยมากกับ YouTube นะคะอ้าววันนี้จะมาพูดคุยพบปะในเรื่องของเอกสารจดทะเบียนสมรสนะคะก็จะออกมาจากทางแขวงอีกเอ่อ สารวันเนาะแล้วก็จำปาสักทางใต้กำลังมานะคะแล้วก็วันนี้พี่จิ๊บได้ส่งเอกสารเข้าไปอีกหลายคู่เลยก็อยากจะให้น้องๆที่มาให้พี่จิ๊บดำเนินการจดทะเบียนให้ มั่นใจได้ว่าพี่จิ๊บจะทยอยทำให้ดีที่สุดแล้วก็พอถึงเวลาที่เราจะต้องได้เข้าไปสัมภาษณ์เราจะต้องได้ไป ค่อยๆทยอยไปนะคะตรงนั้นมันก็จะเป็นเรื่องของน้องๆที่มาให้พี่จิ๊บเดินเรื่องเอกสารจดทะเบียนให้เนาะส่วนน้องๆที่มาให้ทำใบใบสีชมพูก็ยังถามมากันเรื่อยๆเนาะว่าเขาจะมีการเปิดให้อีกไหมตอนนี้ยังนะคะแล้วก็คนที่ให้อยู่คนที่เขาจะให้อยู่ต่อก็คือต่อได้ครั้งละสองเดือนเนาะหกสิบวันเหมือนเดิม หลายๆคนก็ให้พี่จิ๊บขอใบรับรองตอนนี้บางที่เนาะสวัสดีน้องวิโรจน์นะคะ อ่ะไกลๆหน่อยจะได้เห็นเห็นเต็มเต็มตัวหน่อยบางที่นะคะเขาบอกว่า ใช้ใบรับรองของกงสุลต่อแล้วก็ให้แค่สามสิบวันแล้วก็ต้องมาขอใหม่อีกรอบนึง แต่ว่าถ้าส่งพาสปอร์ตมาให้พี่จิ๊บนะ ก็จะได้ครั้งละสองเดือนหกสิบวันโดยที่ ต่อให้ได้เลยนะคะอันนี้ก็หลายๆที่เขาก็รับต่อเนาะแต่ว่าของพี่จิ๊บก็รับมาตั้งนานแล้วแล้วก็มั่นใจได้ว่าเราดูแลให้แล้วก็บางคนก็มีเหมือนกับว่าอยู่เกินวีซ่าไปก็โดนปรับวันละห้าร้อยนะคะถ้าโดนปรับก็วันละห้าร้อยอันนี้คือจะมีบางคนที่ให้พี่จิ๊บต่อไว้แล้วก็ไม่มาเอาพาสปอร์ตพี่จิ๊บก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่าเนาะเอาเป็นว่าก็ห่วงๆนะคะสวัสดีน้องกงใจไปไหนไม่ได้เลยพี่กลัวโควิดแมนจ้ะช่วงนี้นะแล้วในส่วนของอะไรนะ ที่ในสปปลาวค่ะก็มีผู้ติดเพิ่มขึ้นมาเอ่อเราก็ส่งกำลังใจให้แหละช่วงนี้ในสปปลาวก็ค่อนข้างหนัก ในการเดินทางไปมาระหว่างนครหลวงเวียงจันทร์กับแขวงอื่นเนี่ย
แม่กินเม็ดเงาะตายไหม
ก็จะเยอะ โอ้ยไม่ตายลูกกินไม่ไม่หนูกินเหรอ
กิน
วาย
กินแต่เปลือกอะ
อ๋อกินเปลือกของเม็ดไม่เป็นไรค่ะกินได้ <laughs> กินเม็ดเงาะตายไหมโอ้ยเด็กน้อยเนาะก็ไม่รู้เรื่องเอ่อไม่รู้เนาะถามทุกอย่างแล้วกินแล้วตายไหม <laughs> เป็นคือกันมาจ้าคือช่วงนี้โควิดนะคะสวัสดีนะคะ คุณวิโรจน์เนาะ ช่วงนี้โควิดก็รักษาสุขภาพให้ดีๆตอนนี้พี่จิ๊บก็เริ่มมาหัดทำคลิปนะเดี๋ยวใครเป็นเพื่อนที่ติดตามพี่จิ๊บนะพี่จิ๊บจะ ลงคลิปวิธีการทำทำอะไรนะ ทำอะโวคาโดกับอะไรนะ ใส่ ขนมปังปิ้ง แล้วก็มีแซลมอน smoked salmon ด้วยนะคะ เดี๋ยวหลังจบ คลิปเนี้ยเดี๋ยวพี่จิ๊บจะลงหลังจากจบไลฟ์พี่จิ๊บจะลงคลิปคือเมื่อที่มาอัดคลิปที่มาไลฟ์ช้าเพราะว่าตัดคลิปอยู่นะคะ อัดตั้งแต่ห้าโมงครึ่งแล้ว แต่ว่าตัดเพิ่งเสร็จแล้วก็ดูไลฟ์ต่อของของของคนอื่นด้วยนะคะ ก็เลยมาดูไลฟ์ของคุณลุงด้วย แล้วก็มา ทำคลิปของตัวเองเพิ่งเสร็จ แล้วก็จะเอาลงให้ดูว่าวิธีการทำขนมปังทาอะโวคาโดกับแซลมอนเมื่อวานเห็นน้องหนูไงลงเอ่ออะไรนะไปดูสวนอะโวคาโดก็เลยแบบว่าตัวเองก็มีอะโวคาโดอยู่ก็เลยไปหาซื้อแซลมอนอะไรนะแล้วก็เดี๋ยวพี่จิ๊บจะมีในส่วนของทำเอ่อทำคลิป อัดคลิปแล้วก็ทำ ออนไลน์หลายอย่างเลยนะคะ ในเรื่องของการให้ข้อมูลความรู้ในเรื่องของอาหารการกิน เพราะว่าทางพี่นพเองก็เป็นเชฟเก่าเนาะแล้วก็ทำอาหารได้อร่อยมาก ดูแลเรื่องอาหารการกินของพี่จิ๊บ กับลูกๆ แล้วก็เกือบทุกคนเลยนะคะในบ้าน <laughs> ก็จะเป็นคนที่แบบว่าออกมาให้ สูตรเคล็ดลับของทางสวัสดีน้องเอวิรัตน์นะคะ สวัสดีค่ะ คงสบายดีเนาะน้องเอวิรัตน์นะคะพี่จิ๊บก็คิดถึงนะ แล้วก็อยากจะมาบอกว่าพี่นพเนี่ยจะมาให้สูตรเคล็ดลับในการทำอาหารหลาย ๆ อย่าง แล้วเราจะ ทำเป็นเหมือนกับเป็นอีบุ๊กขายให้กับ คนที่เขาอยากจะทำกินเอง หรือว่าจะเอาไปทำเป็น ทำขายเป็นร้านอาหารเป็นร้านอาหารด้วยเนาะเมื่อก่อนทางพี่นพก็เคยทำเป็นร้านอาหารนะคะ แต่ว่าทำได้แล้วก็คนกำลังติดเลยแล้วเขามาทำถนนใส่นะคะ ก็เลยต้องหยุดไปเนาะคนที่แบบ ใครที่เคยเจอแบบลักษณะที่แบบว่าทำอะไรขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเหมือนโควิดมา เราก็หยุดหยุดชะงักกันไปเลย ก็มีหลายเจ้าเลยที่แบบว่าทำมาแล้วโควิดเอ่อรอบนั้นรอบนี้ก็ทำให้อะไรหลาย ๆ อย่างแบบแบบ ชะงักไปเลยนะคะ แต่ทีเนี้ยพี่จิ๊บก็เลยมาให้สูตรลับเคล็ดลับหลาย ๆ แบบหลาย ๆ อย่างทั้งข้าวขาหมูเอ่อ มีอะไรนะข้าวมันไก่ด้วยนะคะ ที่พี่นกทำอร่อยมาก แล้วก็มีเอ่ออะไรอะผัดหมี่ที่มันเป็นผัดบะหมี่เส้นบะหมี่อะฮ่องเต้อะอร่อยมากเลย แล้วก็ทำข้าวหมูแดงหมูกรอบอร่อยมาก พี่นกเขาจะเป็นคนที่ทำข้าวทำหมูกรอบเองนะคะ วันนี้เรามาพบปะพูดคุยแล้วก็มาสนุกสนานในเรื่องอื่น ๆ ที่แบบว่าห่างห่างจากข่าวโควิดไปสักระยะหนึ่งดีกว่าเนาะเพราะว่าเรื่องโควิดเนี่ยใครๆดูที่ไหนใครก็รู้ แต่ว่าในในเรื่องของวัคซีนอีกนะคะเราก็เราก็ลุ้นไปด้วยกันว่าจะมีการให้ฉีดวัคซีนกันเร็วๆเนาะแต่อย่างในลาวก็จะมีเรื่องของ มีคนเสียชีวิตจากการฉีดวัคซีนแต่เราก็เป็นกำลังใจให้เขาอาจจะมี ในส่วนของ ในส่วนของโรคประจำตัวเขาอะนะคะก็เลยมันก็เลยเหมือนกับทำให้เสียชีวิตได้เนาะแต่ว่าก็อย่างอย่างที่บอกนั่นแหละถ้าเราจะมาซีเรียสเครียดแต่กับสวัสดีน้องนุชจ้าทักทายทักทายดีใจดีใจนะคะยังไงก็มาเจอกันทุกวันนะจะให้ข้อมูลแล้วก็เคล็ดลับอะไรดีๆหลายๆอย่างเลยทั้งตอนนี้ก็มีนอกจากเรื่องของจดทะเบียนสมรสที่จะเอาเข้าไปในลาววันนี้แล้วอ่ะก็มีทางฝั่งทีมงานในลาวก็คือตอนนี้บอกได้เลยว่าการเดินทางระหว่างแขวงมันค่อนข้างที่จะทำได้ยากอะค่ะทีเนี้ย ฟังพี่จิ๊บพูดเรื่องอาหารหนูหิวเลยล่ะ <laughs> น้องปุ้ยเปล่าน้องผ่านมาแค่ให้จำหรือน้องน้ำหรือน้องแผงแก้วเนี่ย <laughs> เรื่องอาหารใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวยิ่งใครเป็นเพื่อนพี่จิ๊บนะในเพจส่วนตัวนะพี่จิ๊บกำลังจะลงคลิปเอ่อ คลิปขนมปังปิ้งทาอะโวคาโดโปะหน้าด้วย smoked salmon <laughs> เดี๋ยวจะได้หิวกันไปใหญ่อีกแหมลงตอนค่ำๆดึกๆก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะอันนี้คือเท่าไหร่อ่ะ สามทุ่มยี่สิบห้าเนาะสามทุ่มยี่สิบห้าก็ไม่เท่าไหร่ค่ะก็ยังทานได้อยู่ <laughs> ห้ามทานหลังสี่ทุ่มหรือเปล่าเอาเป็นว่าหลายๆคนเนาะก็ไม่อยากให้เครียดในเรื่องของการดำเนินเอกสารยังไงเชื่อใจพี่จิ๊บให้พี่จิ๊บดำเนินการให้ก็เราทยอยทำให้อยู่แล้วในเรื่องของจดทะเบียนสมรสแล้วบางคู่นะคะก็เริ่มจะมายื่นใหม่และเริ่มจะมาทยอยให้ให้ทำให้ดำเนินการแล้วก็ถามมาหลายๆคนก็พร้อมอยากจะส่งเอกสารมาอย่างเช่นเมื่อเมื่อวันก่อนเนาะที่ของน้องบนกับน้องวีระเดชไม่ใช่ไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นชื่อน้องมอสสุดแสบหรือเปล่าคะ คือใช่ไหมน้องมอสสุดแสบก็คือน้องมอสกับน้องบนนะคะก็ติดตามพี่จิ๊บมาตั้งแต่โควิดช่วงนู้นนั่นแหละค่ะจนเดี๋ยวนี้คิดว่าน่าจะถึงเวลาที่จะให้เริ่มทำเอกสารแล้วก็ทยอยมาแล้วก็เดี๋ยวถ้าด่านเป็นปกติเมื่อไหร่อย่างบางแขวงอย่างเช่นสวรรณเขตไซยบุรีบริคำไซเนาะแล้วก็แขวงเวียงจันทร์แขวงนครหลวงเวียงจันทร์ หลวงพระบางนะคะอันนี้จะทยอยทำการไป สัมภาษณ์ให้แต่ละคู่ที่มายื่นเอกสารไว้ตั้งนานแล้ววันนี้ก็คุยกับน้อง น้องก้อยมาจากแขวงบ่อแก้วซึ่งน้องก้อยเองก็เป็นคู่ที่มีการ สัมภาษณ์เรียบร้อยแล้วเอกสารถึงขั้นออกจากกงสุลลาวเรียบร้อยแล้วเหลือแค่ขั้นเดียวก็คือไปกงสุลไทยนะคะแล้วก็ น้องก็ไม่มีหน้าวีซ่าตอนนี้น้องทำเป็นบัตรสีชมพูไว้แล้วก็จะลองดูว่าเอาบัตรสีชมพูยื่นให้แล้วก็ให้น้องจดทะเบียนสมรสได้ไหมถ้าได้ก็คือไปต่อได้แต่น้องบางคู่เนี่ยบางคนก็อยู่ทางฝั่ง ฝ่ายหญิงอยู่ทางฝั่งลาวฝ่ายชายอยู่ทางฝั่งไทยอันนี้จะจดไม่ได้ถ้าอยู่กันคนละฝั่งถ้าอยู่ฝั่งเดียวกันแล้วมีมีบัตรสีชมพูอันนี้พี่จิ๊บยังไม่ค่อยไม่ค่อยชัวร์ว่าจะได้ไหมอย่างคู่ที่กำลังจะ สำเร็จเนี่ยก็คือคู่ของน้องยัวกับน้องลีนะคะน้องยัวก็ได้ทำบัตรสีชมพูเรียบร้อยแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะจะเรียบจะจะจดได้ไหมแต่ว่า เอกสารออกมาจากทางลาวเรียบร้อยแล้วค่ะถึงขั้นตอนสุดท้ายก็จะมาติดตรงนี้แหละเนาะเอาเป็นว่าคู่ไหนที่อยากจะเล็งๆอยู่ว่าเอ๊ะจะยื่นเอกสารกับพี่จิ๊บดีไหมอันนี้บอกได้เลยค่ะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ดีที่จะทยอยยื่นได้เพราะว่าเราก็อยากอย่างที่บอกนั่นแหละเราไม่รู้ว่าอนาคตน่ะมันจะเป็นแบบแบบนี้อีกไหมคือมีโควิดรอบสี่รอบห้าวันนี้ก็มาแล้ว <laughs> เชื้อไอ้นี่เชื้อโควิดจากอินเดียมาแล้วสองคนโอ้ยวันนี้น้องลมนะน้องน้องที่ทำงานที่ออฟฟิศอ่ะก็หาข้อมูลว่าโควิดของอินเดียนี่แหม มันจะติดง่ายติดง่ายตายเร็วเหลือเกิน ทำให้เราโอ้ยจะมาอีกไหมนะรอบสี่ <laughs> ยังไงก็ขอให้รักษาสุขภาพดีๆอย่าพี่จิ๊บก็ดื่มน้ำอุ่นตลอดเลยน้ำอุ่นต้องใส่ใส่มะนาวด้วยนะคะน้ำอุ่นใส่มะนาวอันนี้เราก็แบบว่า อืม มาแล้วก็หยุดหายใจผ่านมาพี่จำ <laughs> น้องตกลงว่าน้องแก้วหรือน้องน้ำคะ <laughs> น้องผ่านมาแค่ให้จำตกลง <laughs> บอกชื่อเล่นพี่จิ๊บหน่อยนะเดี๋ยวยังไงใครดูจากทางช่อง YouTube อาจจะเข้ามาชมในช่อง Facebook ได้นะคะเพราะว่าพี่จิ๊บดูออกมาไลฟ์ให้ข้อมูลให้ความสนุกสนานแบบนี้ทุกวันบางอย่างก็เป็นประโยชน์บางอย่างก็เป็นเรื่องของ entertain นะคะให้ความสุขกันไปเนาะให้รอยยิ้มแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วใครที่มีข้อความสอบถามอะไรอย่างน้องหลายๆคนถามมาส่วนใหญ่ก็จะถามในเรื่องของสัญชาตินะคะเรื่องของสัญชาติก็จะบอกเลยว่า บอกได้บอกบอกแล้วว่ามันเป็นเรื่องที่ยากแล้วก็เข้าใจอยู่ว่าอยากได้แต่อย่าไปตกหลุมพรางกับ บริษัทหรือคนที่เขารับดำเนินการเอกสารแล้วเขามาบอกว่าพอจดแล้วทำให้ได้ทำโอนสัญชาติให้ได้เลยไม่ต้องไปฟังคือเมื่อไหร่ที่เราได้จ่ายเงินเข้าไปอ่ะเมื่อนั้นแหละเราถึงจะได้รู้ว่ามันทำได้ทำไม่ได้อ่ะค่ะทำไม่ได้จริงๆถ้าอยากจะคิดว่าเรื่องสัญชาติมันง่ายมันทำได้กันง่ายขนาดนั้นเขาก็คง กลูกันมาทำกันแบบ หลายสิบล้านคนแล้วล่ะค่ะขนาดคนที่มาทำเนี่ยเขายังใช้เงินหลายล้านเลยค่ะเอาเป็นว่าน้องที่แบบว่าคิดว่าอยากจะอยู่ในเมืองไทยนานๆก็หาวิธีที่มันจะอยู่ได้อย่างเช่นทำเป็น เอ็ม โอ ยู บัตรแรงงานก็ได้เนาะหรือจะมาแบบท่องเที่ยวหรือช่วงนี้เขาให้ผ่อนผันอยู่ได้เนี่ยก็ให้อยู่กันไปครั้งละหกสิบวันก็ก็อยู่กันไปจนกว่าเขาจะเอ่อเปิดด่านให้เป็นปกติแล้วเราสามารถที่จะเวียนได้เพราะเราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าคนสามสัญชาติไทยลาวเมียนมากัมพูชาเราก็อยู่กันแบบ ใกล้ชิดกันแล้วก็ต้องการไปมาหาสู่กันแบบแบบง่ายๆอยู่แล้วแล้วก็บางคนเดินทางเข้ามาก็เพื่อที่จะทำมาหากินอันนั้นเราก็เข้าใจคนไทยก็ไปหากินมาเลเซียไปหากินสิงคโปร์ก็เยอะนะคะแล้วก็ไปกัมพูชาไปลาวก็เยอะนะคะแล้วก็เราก็อยากไปมากันให้แบบง่ายๆเนาะ ทีเนี้ยถ้า ในเรื่องของสัญชาติพี่จิ๊บเองก็อยากจะมาให้กำลังใจว่าเราเป็นเกิดมาเราเกิดมาเป็นคนสัญชาติไหนให้เราภูมิใจกับตัวเราเองที่เป็นคนสัญชาตินั้นเพราะเมื่อวันหนึ่งแล้วเนี่ยเราเองอ่ะก็จะรู้อยู่แล้วแหละว่าไม่มีที่ไหนดีที่สุดเท่ากับบ้านของเราเหมือนที่พี่จิ๊บเองเนี่ยไปอยู่ที่อื่นมาสุดท้ายกลับมาอยู่เมืองไทยก็มีความสุขอย่างสุดๆเลยไม่อยากจะไปที่ไหนแล้วนะคะเพราะว่าเรารู้แล้วแหละว่ามันมันต้องทำวิธีไหนยังไงเนาะเอาเป็นว่าให้กำลังใจสำหรับคนที่อยากโอนมาเป็นสัญชาติไทยโดยเฉพาะ น้องผู้ชายต่างชาติอยากเป็น คนไทย อันนี้ก็มีเยอะแล้วก็การที่คนมาอยู่ที่เมืองไทยนานๆแล้วก็อยากจะเป็นคนไทยอย่างที่สมัยก่อนมันจะง่ายเพราะว่า เมื่อปีสี่เจ็ด สี่แปดเขาก็มีการช่วยเหลือให้คนที่เป็นชนกลุ่มน้อยหรือว่า ทำการพิสูจน์สัญชาติมาในการที่จะ ให้เป็นคนไทยได้บ้างนะคะเพราะว่าอยู่ในเมืองไทยก็นานแล้วอย่างเช่น ชาวเผ่ากะเหรี่ยงชาวเผ่าไทยใหญ่ อะไรพวกนี้นะคะคือเขาจะมีการให้มีการช่วยเหลือมาแต่ตอนนี้มันจะไม่มีตรงนั้นแล้วก็คือลดลดน้อยลงแล้วก็อนุมัติได้ยากขึ้นจะมีแต่แบบว่า โอนสัญชาติตามคู่สมรสหรือไม่ก็ ทำธุรกิจแล้วก็ให้วีซ่าอยู่เป็น ห้าหก ปีอย่างเงี้ยโดยที่คุณจะต้องมีเงินลงทุนในเมืองไทยด้วยเนาะน้องพรประเสริฐสวัสดีค่ะหลายคนที่จิ๊บยังไม่ได้ทักทายก็ฟังฟังเป็นข้อมูลไว้นะคะในเรื่องของสัญชาติด้วยเรื่องของการที่แบบว่าเราอยู่เมืองไทยเราจะทำวิธีไหนให้อยู่ได้นานๆนอกจากทำ เอ็ม โอ ยู ทำไปมาได้แล้วก็ทำวีซ่าติดตามคู่สมรสแบบจดทะเบียนสมรสแบบถูกต้องตามกฎหมายไม่ใช่แค่จดไม่ใช่แค่ผูกข้อไม้ข้อมือหรือจัดตามประเพณีนะคะอันนั้นจะทำให้เราคู่สมรสเราอ่ะก็อยู่ในเมืองไทยได้นานเราเองก็ไปอยู่ในเมืองลาวหรือกัมพูชาหรือเมียนมาได้นานอย่างเงี้ยนะคะก็สลับกันไปเพราะว่าเป็นคู่รักสองสัญชาติเราก็ต้องเอ่อมีจุดหนึ่งแหละที่ว่าจะต้องเข้าใจกันแล้วก็ทำให้มันอยู่ด้วยกันได้อันนี้ต้องต้องมันเป็นมันเป็นเรื่องของ คู่ที่มาอยู่กับเราแล้วเนาะก็ต้องเป็นแบบนั้นไปนะคะเอาละค่ะวันนี้พี่จิ๊บมาให้กำลังใจมาส่งกำลังใจแล้วก็มาให้รอยยิ้มให้เสียงหัวเราะให้เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะแล้วก็ยังมีการ ให้ความหิวไปด้วย <laughs> หิวกระหาย เดี๋ยวเดี๋ยวลงเดี๋ยวจบจากไลฟ์จะลงคลิปให้ดูนะว่าพี่จิ๊บทำอะไรกินเนาะขนมปังปิ้งอะโวคาโดกับแซลมอน smoked salmon ทำกินตามได้นะคะ มันแบบ เป็นอาหารที่จะโปรดปรานมาก เพราะว่าเมื่อวานเห็นน้องหนูลงอะโวคาโดเราก็ยังเลยคิดว่าเออในตู้เย็นเราก็มีอะโวคาโดขาดอยู่อย่างเดียววันนี้เพิ่งไปซื้อเอ่อ smoked salmon มาเพราะว่ามันหายากมากเลย หาที่ไหนก็หาไม่เจอคือก็งงเหมือนกันว่ามันหายไปไหนค่ะ เพราะมีช่วงหนึ่งเขาไม่รู้หายากอะเนาะอ่ะเอาละค่ะพี่จิ๊บไปละเด้อสักหาล้านคนสักสามล้านคนนะคะ จะกี่คนพี่จิ๊บก็จะมาไลฟ์นะ เพื่อที่จะออกมาให้กำลังใจเผื่อใครมาดูย้อนหลังก็จะได้ยิ้มไปหัวเราะไปเนาะเอาละจ้า ทักทายทักทายนะคะ ใครน้องวันไผ่ยวงศ์สบายดีจ้าน้องอรณีสบายดีจ้า เนาะใครหิวก็ไป ไปหาอะไรกินได้เลยนะคะ น้องนุชนะคะ น้องน้อยน้องน้อยกี่เดือนกันมาแล้ว น้องน้อยก็เป็นอีกคนหนึ่งที่จดทะเบียนได้แล้ว แล้วก็อยู่บ่อแก้วด้วยเนาะน้องน้อยก็เป็นสาวงามเมืองบ่อแก้วน้องเก๋คนสวยสบายดีจ้าพี่จิ๊บเพิ่งเห็นนะเนี่ยน้องเดือนเต็มสบายดีจ้าโอเคโอเคเพราะว่าไอเนี่ยอีกเครื่องหนึ่งมันดูคอมเมนต์ไม่ได้ไง <laughs> คนเราซื้อบ้านไม่ได้แต่ซื้อคอนโดได้ใช่ค่ะ ถ้า น้องแพรพาวซื้อคอนโดได้ค่ะ คือเอ่อไม่ใช่แค่คนลาวนะคะ ต่างชาติทุกสัญชาติสามารถซื้อคอนโดมิเนียมได้ เพราะว่ามันเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่บนอากาศเนาะไม่ได้ไม่ได้อยู่บนพื้นดินมันมีข้อกฎหมายของกฎหมายที่ดินนะคะ ให้สิทธิ์สำหรับชาวต่างชาติในการซื้อซื้อคอนโดมิเนียมเป็นชื่อของตัวเราเองเลยนะ เพราะว่าสิทธิ์ของที่ดินก็ยังเป็นของเจ้าของที่ดิน <laughs> แต่ว่าอยากจะบอกว่าลักษณะของการซื้อเนี่ยไม่ว่าจะอยู่แบบวีซ่าท่องเที่ยวหรือวีซ่าติดตามคู่สมรสอะไรเงี้ยก็สามารถซื้อได้นะคะ เพราะว่าทางการไทยเขาก็ให้สิทธิ์ชาวต่างชาติที่จะครอบครองคอนโดมิเนียมเพื่อที่จะเป็นที่พักอาศัย เผื่อว่าเป็นบ้านหลังที่สองหรือเป็นบ้านพักตักอากาศอะไรเงี้ยหรือถ้าน้องอยู่แบบประจำอยู่แล้ว น้องอยากจะซื้อไว้เพื่อที่จะไม่ต้องเช่าอย่างเงี้ยอยู่แล้วตกแต่งให้มันสวยงามให้เหมือนที่เราอยากได้เนาะอยากอยู่
เราทำเราทำสิทธิเหนือแผ่นดินให้ได้ถ้าอยู่บ้านซื้อ
แต่ว่าถ้าอ๋อพี่นพอยากให้พูดในเรื่องของใครที่อยากจะครอบครองในส่วนของที่ดินที่เป็นผืนดินนะคะ
เราทำไม่ได้
ตรงนี้เราก็สามารถช่วยเหลือให้มีชื่อในโฉนดบนที่ดินได้ด้วยนะสำหรับชาวต่างชาติ ทั้งน้องคนลาวน้องคนเมียนมาน้องคนกัมพูชาพี่จิ๊บทำให้ฝรั่งมาเยอะมากหลายคนมากเลยนะคะสวัสดีน้องเอ่อสุขสาครนะคะ
แฟน แฟนคนไทยไปขโมยขายไม่ได้
ถึงจะมีแฟนหรือไม่มีแฟนก็ทำให้ได้นะ ในส่วนของการครอบครองที่ดินที่เป็นพื้นดินนะคะแต่ว่ามันจะต้องเหมือนกับมีคน ถือครองให้เราก่อนแต่เราเอาชื่อเข้าไปร่วมได้ เขาคนที่ถือครองให้เราเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะขายได้นอกจากเราให้ความยินยอมแต่ถ้าเราเสียชีวิตหรือตายไปก่อนที่คนครอบครองเนี่ยเขาจะ เขาจะตายเนาะก็คือเราสามารถยกเป็นมรดกให้คนอื่นได้ด้วยอันนี้สามารถยกสิทธิ์ของเราในการครอบครองที่ดิน เป็นมรดกให้คนอื่นได้นะคะหรือว่าถ้าเป็นผัวเมียกันผัวไทยเมียคนลาวนะคะแล้วน้องคนลาวอยากจะมีชื่อร่วมในโฉนดที่ดินก็สามารถทำให้ได้นะจ๊ะเอาเป็นว่าแหมใครมาให้พี่จิ๊บดูแลให้นะพี่จิ๊บก็จะช่วยเหลือในการให้ข้อมูลให้คำปรึกษาตรงนี้หลายคนก็พอจดทะเบียนไปแล้วก็จะมาปรึกษาในเรื่องข้อกฎหมายต่างๆอันนี้พี่จิ๊บก็สามารถให้คำปรึกษาได้ตลอดตลอดโดยเฉพาะเรื่องของเรื่องระหว่างประเทศเนี่ยถ้าเราจะไป หาทนายความเกี่ยวกับด้านระหว่างประเทศก็จะต้องไปเสาะแสวงหากันอีกแต่ว่าจะบอกว่าทนายความ มีความช่ำชองหรือว่ามีความชำนาญในแต่ละเรื่องไม่เหมือนกันด้วยนะคะแต่ละคนอาจจะชำนาญในเรื่องของคดีแพ่ง บางคนก็ชำนาญแต่เรื่องของคดีอาญาบางคนชำนาญในเรื่องของเยาวชนครอบครัวอะไรเงี้ยอย่างของพี่จิ๊บก็จะมีในเรื่องของ international แล้วก็ที่ดินคือเราเอาในส่วนที่มันเกี่ยวข้องกับคนต่างชาติซะส่วนใหญ่อะค่ะเราก็เลยจะรู้ในตรงนี้ทั้งพรบสัญชาติพรบที่ดินพรบ การเข้าเมืองอย่างเงี้ยพี่จิ๊บจะมาเน้นในเรื่องของพวกนี้เนาะแต่ว่าถ้าเรื่องของการค้าขายอันนี้ก็ให้คำปรึกษาได้นะจดทะเบียนพาณิชย์ได้ไหมอย่างเงี้ยนะคะคนต่างชาติสามารถจดทะเบียนพาณิชย์ได้นะคะพี่จิ๊บก็รับจดทะเบียนพาณิชย์ให้อ่ะพูดไปแล้วก็พูดยาวไปเลยนะเอาเป็นว่ายี่สิบล้านคนพี่จิ๊บไปแล้วนะจ๊ะมืออื่นจังคอยมาใหม่เด้อดีใจจังอยากซื้อคอนโดใช่ไหมล่ะเอาเลยค่ะน้องแพรพราวสามารถซื้อได้ไม่ว่าจะเป็นบัตรสีชมพูก็สามารถซื้อได้นะเพราะว่าพี่จิ๊บเห็นแรงงานเขาแจ้งมาบัตรสีชมพูใครที่มีบัตรสีชมพูหนึ่งทำใบขับขี่ได้นะคะสองเปิดบัญชีธนาคารได้รักษาพยาบาลฟรีนะคะแล้วก็สามารถซื้ออะไรได้ด้วยนะซื้อซื้อที่ซื้อทางเออไม่ใช่ซื้อคอนโดได้นะ เป็นชื่อของเราได้แต่ว่ามันก็จะไม่รู้ว่าเราจะต้องเอ่อ อาจจะซื้อไว้เป็นชื่อของเราครอบครองเนาะมันก็ค่อนข้างที่จะซับซ้อนยังไงน้องลองศึกษาดูดีๆกับส่วนที่เป็น เจ้าของโครงการดูนะคะว่าเขาจะมีบริการตรงนี้ให้สำหรับชาวต่างชาติไหมแต่ว่าส่วนใหญ่น้องแพรวพราวอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตใช่ไหมคะส่วนใหญ่แล้วจังหวัดที่เป็นเมืองที่มีชาวต่างชาติอยู่เยอะๆอ่ะ โครงการเหล่านี้เขาจะมีสิ่งที่เอื้ออำนวยให้กับคนต่างชาติอยู่แล้วนะคะเอาเป็นว่าพี่จิ๊บจะมาให้ข้อมูลเรื่อยๆนะใครมีข้อสงสัยอะไรก็ถามมาถ้าใครโทรมาแล้วพี่จิ๊บ ไม่ค่อยได้รับโทรศัพท์ฝากในแชทได้นะคะแล้วพี่จิ๊บจะฝากแอดน้องแอดมินไปตอบให้หรือฝากเบอร์ไว้แล้วเวลานั้นอ่ะพี่จิ๊บก็จะโทรไปเนาะเอาเป็นว่า ยี่สิบสาม ล้านคนฝันดีจ้าน้องเยาวา ยี่สิบสาม ล้านคนพี่จิ๊บไปก่อนแล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube นะคะ เอ็น เจ Consult and Travel นะจ๊ะน้องมดหัวกะมาบอมื่อนี้พี่จิ๊บไม่ได้เปิดเพลงมวนเด้อน้องแสงคำวันนี้มาไวไปไวจังพี่จิ๊บมาไม่ทักเธออ้าวเหรอน้องแสงคำพี่จิ๊บยังไม่ทักต้องขออภัยอย่างมากเลยค่ะคืออย่างนี้บางทีพี่จิ๊บมองไม่เห็นอันนี้พี่จิ๊บต้องดูคอมเมนต์ในหน้าจอแล้วมันเป็นหน้าจอที่สั้นมาก <laughs> จะเหลียวว่าเห็นพี่จิ๊บเอ่อเนี่ยมันมันไอ้นี่ไม่ได้อะมันดูคอมเมนต์ไม่ได้ทุกทีพี่จิ๊บก็จะมีอีกเครื่องหนึ่งดูแล้วเนาะมาแล้วมาแล้วบ่จ้าโอเคจ้าน้องมนพี่จิ๊บสิไปกันเด้อ <laughs> ฝากแต่น้องมนช่วงนี้ก็สวยสวยวันสวยคืนจ้าว่าไปกินนี่อย่างมากเนาะจะเป็นงามผู้งามอันขึ้นก็เก่าหรือว่าช่วงนี้เราอยู่โควิดกันเราก็เลยมีเวลาดูแลตัวเองเยอะเนาะน้องน้อยสักกลินสบายดีจ้ามาแล้วไปแล้วเด้อ <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะฝากติดตามช่อง YouTube นะคะชื่อบริษัทพี่จิ๊บ เอ็น เจ Consult and Travel ยังไงลองหาคำว่าพี่จิ๊บ เอ็น เจ ก็ได้ค่ะ <laughs> พี่จิ๊บใส่แฮชแท็กไว้แล้วก็ฝากติดตามช่องไอ้นี่เนาะหนูมาไม่ทันเหรอคะไม่เป็นไรจ้ามามืออื่นก็ได้มาเมาม้อยเนาะวันนี้พี่จิ๊บให้ข้อมูลอะไรแบบว่าเยอะแยะมากมายหลายอย่างลองดูย้อนหลังนะคะแล้วก็ฝากติดตามช่อง TikTok ด้วยนะ <laughs> ไปเฮ็ด TikTok เลยผูกไปไว้นะ
คนติดตามแม่ดิ
จ้าไปแล้วนะจ้า
ติ๊กต็อกแม่คนติดตามเยอะแล้ว
สองร้อยล้านคนแล้วจ้า <laughs> โอเคค่ะไปแล้วจ้าอ่ะเต้นเต้นเต้นเพลงอะไรมีเต้นเต้นหน่อย เพลงอะไรเต้นเต้นไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย
นี่เปิดเพลงอะไรเนี่ย
Nobody cares ไปละเด้อมาไว้ไปไว้สิบห้าล้านคน
เราอยู่ไหน
ฝากฝากติดตามสูตร
เราอยู่ไหน
ฝากติดตามสูตรข้าวมันไก่ข้าวขาหมูของพี่นบด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะทำให้เป็นเคล็ดลับที่แบบว่าไม่มีร้านไหนทำอร่อยสู้เราได้แน่นอนมีเคล็ดลับเยอะแยะมากมายเดี๋ยวยังไงเอามาเผยแพร่ให้ดูจะไปละจ้า <laughs> เพลงกับบ่ดังไปกันเด้อ